จีจี้ ดีไซน์ จี้ Dance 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 jumping jumping รำวงหน่อย รำวง รำวง รำวงหน่อยก็รำวง รำวง ลาลา ตานานา ตานานา ตานา นา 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 ที่นี่นะคะ กุ้งแพงมากๆ เลยนะคะ ถุงแค่นี้เองนะคะ ก็ประมาณ ถ้าสมมติคิดเป็นเหรียญไทยเนาะ ก็ตกน่าจะประมาณ 400 กว่าบาทได้นะ โอ้ นะ พรุ่งนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ อ่ะ เอาสองถุงแล้วกัน เท่าไหร่เนี่ย 1 ดอล 79 1 ดอล 79 เอาสองถุงนะคะ พรุ่งนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวจ้า ซื้อของวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะ พรุ่งนี้จะฉลองวันเกิดให้ไอ้ตัวลูกชาย แล้วก็นี่เราซื้อนี้นะ ซื้อแผ่นนี้ไป อันเดียวน่าจะพอแล้วล่ะ เอาไปห่อเกี๊ยว <laughs> โอ้ย ดีมากเลยอะข้าวโพด 5 ดอล 49 สวยนะ ข้าวโพดสวยๆ แก่นไซส์สวยๆ แก่นสวยมาก ซื้อผักชี 1 ดอล ผักชีก็แพงช่วงนี้ 2 ดอล 95 โอ้ แพงจัง อันนี้อะไรเหรอ Vietnamese herb อะไรเนี่ย ไม่รู้จักกินอ่ะ ตัวเนี้ย Dragon fruit แก้วมังกรลูกเดียว 6 ดอล 5 ดอล 24 นะ โอ้ แพงมาก หอมไหม ไม่หอม สับปะรดทรี 3 ดอล 79 แต่เขียวๆ เนาะ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราเนี่ยอร่อยกว่า บ้านเรานี่เหมือนจะแบบน่ากินก่อนนะ เขียวๆเลยนะ อันนี้คือสามีอยากกินมากนะ นี่ ฝรั่ง กวาวา ฝรั่งนะ ฝรั่งบ้านเราก็ออกดีเนาะช่วงนี้น่ะนะ ดูฝรั่งนี้แพงมากเลยอะ ลูกเดียวน่ะ 4 ดอล 29 แล้วไอ้เราจะกินได้ไหมเนี่ยฮะ จะมีตังค์กินไหมเนี่ย ดูราคา สองลูกนี้ 7 ดอล 15 นะ ว้า ไอ้สามีชอบกิน ไอ้เราไม่ชอบกิน Papaya Papaya 5.99 5.96 สวยๆ ทั้งนั้นเลย กล้วยไข่ก็น่ากิน โอ้ ตัวนี้ โอ้ หอม หอมมาก ราคา 1 ดอล 79 แล้วนะ ราคาขึ้นทุกอย่างเลยนะ Oh my god ทำไมราคาขึ้นเยอะจัง เอ้ย สาคู ขนาดมาม่ายังแพงเลย มาม่าหมูสับ 13.99 แล้ว ราคาขึ้นอีกแล้ว จำได้ ครั้งเมื่อก่อนมาซื้อใน 8 ดอล 99 เองนะ ตอนนี้ราคาขึ้นทุกอย่างเลย ขนาดว่าไวๆ ก็ 13.99 เหมือนกันนะ ไวๆ นะ เนี่ยสามีให้มารับนะ เพราะบ้านญาติเขากินข้าวนะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาช่วยงาน ไม่มีเวลาเนาะ เราไม่มีเวลามาช่วยงานนะ สามีก็เลยมากินข้าว ตอนมาเนี่ยเดินมานะ ตอนกลับเนี่ย <laughs> จะคลานแล้วไม่รู้ <laughs> ให้เรามารับนะ ตอนกลับให้เรามารับ เพราะว่าเดินไม่ไหวเนี่ยค่ะ ตอนมาก็เดินมา ตอนขากลับนี่เดินไม่ได้แล้ว เอาอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าคลานตุ้ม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 ละ เพราะว่า balance ก็ไม่ค่อยดีนะสามีเนี่ย ตอนสามีป่วยนะ ไม่ไหวแล้วก็ยังมาอีกนะ บอกสามีว่าถ้ากินไม่ได้ก็บอกเขาว่ากินไม่ได้นะ ก็ไม่เชื่อเลยนะ ดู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  ทุกคนเมา ดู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 เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเมาแบบนั้นเลยน่ะ สามีน่ะ ไม่รู้เมาเหล้าหรือว่าเมาอะไรไม่รู้นะ ตอนเดินมานี่เดินได้นะ ตอนขากลับนี่เดินไม่ได้
ไปแล้ว ไปเพื่อ
Move out of my way. Take me home, take me home. ดู ดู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  Careful, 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 careful.
Dude.
Woo, what happened to you?
Done, Mommy? Mommy done?
What happened to her?
Mommy done?
Take her. What happened to her?
Mommy!
So, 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 get it.
Mommy, is that a drunk?
Move over, move over.
Mommy, is that a drunk?
Yeah, okay, you got one.
I got one.
Woo! Baby! No, not that, baby. Not like that. Not like that. I told you, not like that.
Yeah, baby.
อันนี้นะ เราทำ crab. Babe. Mommy told you not do that.
No, no, no. No, no, no.
ไม่มีคอเจนะ ไม่มีคอเจนะ You not listening. <laughs> That's my crab. You wasting my paper, baby.
Mommy, she wants to build.
Mommy told you don't do that. Open. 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 ไม่มี Roll, roll. อันนี้ของลูกชายนะคะ ดูลูกชายทำนะคะ
What the?
What the
What the?
12 minute meal. Help yourself.
Stitch.
Yeah, yeah. วันนี้เรากำลังทำ Baby, oh, you stop fixing me. อาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ เนี่ย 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 อันนี้ของลูกชายนะคะ ลูกชายบอกว่าอันนี้ของลูกชาย อันนี้ของลูกสาวคนที่สาม แล้วอันนี้ของลูกสาวคนที่สี่ แล้วอันนี้ก็ของแม่ อันนี้ก็ของแม่ ของแม่มีสองอัน ส่วนนี้ของตัวเล็ก <laughs> เละตุ้มเป๊ะเลยของตัวเล็กเนี่ย เละตุ้มเป๊ะเลย สรุปจะกินได้ไหมเนี่ย ของลูกตัวเล็กเนี่ย ขายดีมาก ไอ้แม่ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยลูกสาวคนที่สามคนโต อันนี้ของคนโต ดูของแม่หมดแล้วนะอันนี้ของคนโตนะจ๊ะ แล้วอันนี้ของตัวเล็ก ไม่ทำอะไรตัวเล็กเนี่ยมีแต่ขยำ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามีเมนูเด็ดเด็ด เว้ยเว้ยเว้ยนี่นะ เมนูของเรานะคะวันนี้
Delicious.
มีแคบ มีcrab meat หมูยอนะมีหลายอย่างเลยนะคะเนี่ย
学习学习，但我主要是想帮。
มาแล้ว งานไม่เสร็จสักที งานไม่เสร็จเลยนะ เผ็ดมาก เผ็ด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  มากินด้วยกันเลยค่ะ อร่อยมากมากนะ เผ็ดด้วย ไปสิ ไปสิ มีก็ไปสิฝุ่น Bless you, baby. Daddy, Daddy. เจ๊จะเบบีวะ
Hi.
Oh, it's locked. Have to get a jet. First. <laughs> Get locking, get locking. You have to go jet, jet, so jet can unlock. Be careful, be careful. Okay.
That's not you.
Huh? Spicy, spicy. Spicy. Spicy ah. That's not spicy. Can open.
3, 2.
Jay, yummy. Be careful, okay? Fall down, huh? น้ำพริกทำเมื่อวาน ไปกินที่โรงงาน เพื่อนคน Cambodia นะ Cambodia บอกว่า เธอตำยังไงทำไมอร่อย <laughs> บอกว่ากินกับข้าวของเราไป3 มื้อ บอกว่าอร่อยทุกมื้อเลย <laughs>
Apple is the doctor away. Apple doctor away. Doctor Apple is a doctor. Doctor Apple is a doctor. Apple is good for I do. Make it a village. And it's gonna be so big that
Angel, stop or you won't put you in a village. Village, coastal.
I wanna be the princess. You're my god.
Stick
Oh, God.
blah, blah. In which village do you want? A tiger village?
What's a tiger village?
Just shut up. A desert village?
I didn't know what kind of village it is, so it's safe.
Angel, they're all the same villager. They all got no hands. Coastis villager?
Villagers have hands.
Nom, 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 nom.
They don't have pockets. They don't have pockets.
They're dead.
No,
Come eat, come eat.
Their hands are in their sleeve.
Yummy, yummy. Right? Yummy, yummy. Come eat.
Look, it's loading.
Eat with us. Yummy, yummy.
But it's not loading.
It's probably because I.
What is wrong?
Oh, it's probably because of
Yum, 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 yum.
I said what I needed to do.
So yummy. Yeah, you want me to eat mommy too? Okay.
Give that to me right now, mister.
Oh, there goes.
Spicy.
I was just gonna make it
Ow!
I just said you had
Do you want to be a princess or not?
Yes!
Stop!
Why are you yelling?
You were yelling first. In which village? A coastal,
Careful, careful.
Animal village.
A coastal village, desert village, or tiger village? Are in deserts and coastal villages are near water and land.
That one. The last one.
Good, right? Yes, good, good. Do this.
The third one.
Good. Good, right?
Coastal village.
<laughs>
Because I thought I was a mermaid. I wanna be a mermaid.
I want to update.
Don't do that. Yucky.
I bought new beans. I bought new
This is education edition?
Yeah.
Just say bye bye.
Can we put a mermaid mod on?
I don't got
Careful.
Because it won't let me download mods.
Yeah,
It's gonna be my fault.
Yeah. That's what you but I want a mermaid mod. They're not playing.
So you want sirens to kill you?
No, mermaid. I want to be a mermaid.
Mermaids and
Just say bye bye
That's how it works.
Then why?
They
เผ็ดเกิน นุ่ม เผ็ดมาก กินไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวค่อยๆกินนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย